สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The SPY ล้วงหุ้นเด็ดนะครับทุกๆวันพุธบ่าย 3 โมงเรามาพบกันนะครับถ้าพูดถึงวิวัฒนาการของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับเราจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างตลอดเวลาตอนนี้ก็เกือบ 40 ปีนะครับแล้วก็ล่าสุดเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ท่านใหม่แน่นอนครับวันนี้แหละครับ The SPY ล้วงหุ้นเด็ดเราจะล้วงว่าผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์คนใหม่มีวิสัยทัศน์อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดูภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วง 1 สัปดาห์หรือในช่วงในระยะ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนครับเราไปดูครับภาพรวมของทิศทางของตลาดหุ้นจะเห็นว่ามีการปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดนะครับ SET Index มีการขึ้นมาโดยตลอดและ ติดกันทุกๆวันจนล่าสุดเราเกือบจะเห็นตัวเลข 1,500 จุดแล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นณขณะนี้ก็คือต้องยอมรับครับว่าราคาตลาดของหุ้นเราไม่ถูกครับแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือว่านักทุนต่างประเทศเริ่มกลับมาซื้อสุทธิผมใช้คำว่าอย่างนี้ครับว่าในช่วงครึ่งหลังของปีนี้จะมีการประลองกำลังแล้วครับเพราะว่า1การทำปิด Windows Dressing ไม่มีความจำเป็นแล้วแต่จะเป็นเรื่องของการสู้กันของนักทุนสถาบันในประเทศที่ก่อนหน้านี้มีการเข้ามาซื้อโดยตลอดแต่ในระยะหลังๆก็เริ่มมีการซื้อของนักทุนต่างประเทศมีการเปลี่ยนมือกัน ส่วนภาพอีกภาพหนึ่งที่เราจะเห็นภาพรวมของตลาดหุ้นไทยก็คือระยะรายเดือนคือตั้งแต่ย้อนหลังหลายๆสัปดาห์ที่เราเห็นมาเนี่ยหุ้นเป็นลักษณะของการผันผวนซิกแซกเห็นไหมครับจะแตกต่างกับภาพเมื่อสักครู่นี้แต่การผันผวนที่เกิดขึ้นเป็นการผันผวนที่เราเรียกว่าเป็นลักษณะ sideway up คือจุดสูงสุดสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะ ครับจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเราใช้พูดอย่างเต็มปากครับว่าตลาดหุ้นไทยอยู่ในช่วงของทิศทางขาขึ้น นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับไปคุยกันครับว่ามุมมองวิสัยทัศน์ของผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์คนใหม่จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับของ The SPY ล้วงหุ้นเด็ดนะครับทุกครั้งเราเวลาคุยกันเราพยายามที่จะถาม CEO หรือผู้บริหารสูงสุดในบริษัทนั้นๆว่าบริษัทที่ท่านบริหารอยู่ดีหรือไม่ดีแต่วันนี้แหละครับเราได้รับเกียรติจากคุณเกศรา มัญชุศรีนะครับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยต้องวงเล็บว่าคนใหม่ด้วยนะครับผมจะมาคุยกับทางคุณเกศราว่า ถ้านักลงทุนรายบุคคลหรือนักทุนที่เราคุยกันง่ายๆว่ารายย่อยตอนนี้เนี่ย ตลาดหลักทรัพย์จะสร้างเครื่องมืออะไรให้กับนักลงทุนครับสวัสดีครับคุณเกศราครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราเปลี่ยนมุมมองนะครับทุกครั้งโลโก้ข้างหลังก็จะเป็นโลโก้บริษัทวันนี้เป็นตลาดหลักทรัพย์เลย
ค่ะ โอ้ขอบพระคุณมากค่ะ
นะครับคุณเกศรามีมุมมองอะไรเกี่ยวกับการให้ความรู้นักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนรายบุคคลครับ
ค่ะก็ต้องบอกนะคะว่านักลงทุนรายบุคคลในประเทศไทยเนี่ยนะคะ
ครับ
สามารถที่จะเข้าถึงตลาดหลักทรัพย์ง่ายๆเลยนะคะ
ครับ
อันแรกเลยนะคะบอกว่าคุณเป็นออนไลน์หรือเปล่าหรือคุณจะเป็นออฟไลน์
ครับ
นะคะแต่จริงๆอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่คุณมาได้ทั้งคู่เลยนะคะ
ทั้งออนไลน์และทั้งออฟไลน์
ถ้าออนไลน์และออฟไลน์นะคะออนไลน์ก็คืออะไรก็คือว่าเวลาคุณอยากจะไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์คุณบอกเขาว่าคุณจะซื้อขายผ่านทางอินเทอร์เน็ต
ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่บอกว่าอันนั้นได้หรือจะเปิด2อย่างเลยทั้งออนไลน์กับออฟไลน์นะคะ
ครับ
แต่อันแรกก่อนไปเปิดบัญชีนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ลงทุนเองเนี่ยก็ต้องบอกนะคะว่า ดิฉันเชื่อว่าผู้ลงทุนทุกคนนะคะเวลาจะลงทุนเนี่ยเงินของเรา
ครับ
เราต้องรักนะคะแล้วเราต้องทำการบ้านกับมัน
ครับ ต้องรู้ตัวเองก่อนด้วย
ต้องรู้ตัวเองก่อนนะคะอันแรกว่าเราเป็นคนที่เรียกว่าชอบลงทุนในหุ้นหรือไม่
ครับ ครับ
บทเรียนง่ายๆก็คือว่าหุ้นเนี่ยเขามีขึ้นมีลง
ครับ
นะคะถ้าเกิดหุ้นลง แล้วเราทนได้หรือเปล่า นะคะทนขาดทุนได้หรือเปล่า
ครับ
แล้วก็หุ้นที่เราเข้ามาลงทุนเนี่ยเราถือยาวได้ไหมเช่นยาวเป็นปีได้ไหม
ครับ อืม
นะคะเพราะว่าถ้าเรียกว่าเล่นสั้นๆอะไรวันนี้ไม่พูดถึงนะคะ
ครับ
ถือว่าอันนั้นก็แล้วแต่หลังจากที่เขาอาจจะมีประสบการณ์แล้วนะคะ
คือตอนนี้ก็น้อยลงใช่ไหมฮะสมัยก่อนเขาเล่นกันโอ้โหรายวันบางคนบอกรายชั่วโมงด้วย
ตอนนี้ก็น้อยลงค่ะ ค่ะ ค่ะ อัน
นะครับ
นั้นถือว่าเป็นผู้มีประสบการณ์แล้วต้องการทำอย่างนั้นแต่ว่า
ครับแต่เดี๋ยวนี้ก็การลงทุนระยะยาวก็เยอะขึ้น
เยอะขึ้นค่ะแล้วต้องบอกว่าการลงทุนระยะยาวให้ผลตอบแทนที่ดีเพราะฉะนั้นอันแรกถ้าเกิดเราจะเป็นผู้ลงทุนเราบอกเราไม่รู้จักหุ้นเลย
ครับ ครับ อืม
ทำอย่างไรใช่ไหมคะ
ครับ
มี2ทางเลือกให้ทำก็คือ
ครับ
อันที่1มาเรียนหนังสือกับตัวตลาดหลักทรัพย์ก่อนใช่ไหมคะ
ครับ มีสอนด้วย
มีสอนด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาที่
ครับ
website ตลาดหลักทรัพย์เลือกหานะคะในการที่บอกว่าเป็นนักลงทุนมือใหม่
ครับ
สามารถที่จะมาลงทะเบียนมาที่ตัวตลาดหลักทรัพย์เลยนะคะอันนี้ก็สามารถที่จะมานั่งฟังได้ลงทะเบียนมาทางออนไลน์หรือโทรศัพท์มาแจ้ง
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นคนไม่มีเวลาก็เข้าไปที่
ครับ
website ตลาดหลักทรัพย์เหมือนกัน
อืม
อันแรก
set.or.th เนี่ยนะฮะครับ
ใช่ค่ะนะคะแล้วอาจจะเข้าไปสู่ที่เรียกว่า TSI นะคะในเรื่องของการศูนย์การเรียนรู้ของเรา
ครับ ครับ
ก็จะมีเขาเรียกว่า e-learning
อืม
ค่ะ e-learning นี้ก็คือว่าเราก็ดูอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะเขาก็จะมีการสอนโดยการที่จะบอกว่าการลงทุนจะมีอะไรเป็นอย่างไรเราต้องดูอะไรบ้าง
อ๋อสามารถเรียนรู้ได้จากที่บ้านเลยเรามีออนไลน์เราเปิดได้เลย
ได้ค่ะก็เรียกว่า
นะครับ
e-learning เนี่ยนะคะสามารถที่จะเรียน
อืมอืม
e-learning ได้
ครับ
e-learning นี้ก็จะมีตั้งแต่เรียกว่า ระดับขั้นพื้นฐาน
ครับ
การเขาเรียกการออมเงินการลงทุนเป็นอย่างไร
ครับ
ไปจนถึงขั้น เรียกว่าเริ่มต้นจะลงทุนในหุ้นทำอย่างไร
ครับ
หรือจะลงทุนในตราสารหนี้มีทุกประเภท
ครับ
สามารถเข้าเรียนทางออนไลน์ได้
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ติดตามรายการอยู่แล้วบอกว่าอยากจะลงทุนในหุ้นและยังไม่มีความรู้เข้าไปใน website ตลาดหลักทรัพย์ใน TSI ได้
ค่ะ ได้ค่ะแล้ว
สมัยก่อนในการเริ่มต้นของ TSI ผมจำได้ว่าจะต้องไปเรียนใช่ไหมฮะยังไม่มี e-learning
ตอนนี้ เป็น e-learning หมดแล้วค่ะเพราะว่า
อ๋อ
เราเชื่อว่าอย่างเช่นคนอยู่ต่างจังหวัดบางทีมายาก
ครับ ใช่ครับ
และบางทีก็ไม่มีเวลา
ครับ
ก็อาจจะใช้เวลากลางคืนทำงานได้
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ใช้ e-learning นะคะ
อืม
หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มรู้ละเราไปเปิดบัญชีกับตัวโบรกเกอร์แล้วใช่ไหมคะซึ่งอาจจะเปิดออนไลน์หรือออฟไลน์ก็แล้วแต่
ครับ อืม
แต่ละหุ้นที่จะลงทุน
ครับ
จะทำอย่างไร
จะทำยังไงเพราะเดี๋ยวนี้โบรกเกอร์ก็ไม่ได้
จะทำอย่างไรนะคะ
cover ทุกตัว
ค่ะใช่เพราะฉะนั้นอันแรกต้องเรียนว่าผู้ลงทุนเองคงจะต้องดูว่าตัวเองชอบอะไรแบบไหนเพราะว่าเคยมีเข้าใจว่ากูรูหรือผู้รู้บอกบางคนชอบอะไรที่ตัวเองสัมผัสได้
ครับ ครับ อืม
เช่นบางทีก็อาจจะเป็นหุ้นที่เราเข้าไปเดินชมกิจการได้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขายเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะคะหุ้นเหล่านั้นแต่บางคนบอกว่าชอบหุ้นที่เช่นทำเรื่องเหล็กเรื่องอะไร
ครับ อืม ครับ
อันนั้นก็อาจจะไปดูไม่ได้
อืม
ไปเดินไปดูทุกวันไม่ได้แต่หุ้นบางตัวนี้คุณเห็นทุกวันได้หรือเป็นกลุ่มธนาคารหรือเป็นคนที่ขายของ
ครับ ใช่ใช่
7-Eleven
ครับ
แล้วแต่นะคะอันนี้ก็เป็นความชอบก่อน
คือมันสัมผัสได้
ค่ะบางคนบอกชอบต้องสัมผัสได้
ครับ
บางทีไปเดินดูแล้วรู้สึกดูว่าเอ๊ะของเขาขายดีขายไม่ดีอะไร
ครับ
ได้อันนี้ก็ต้องดูก่อนว่าตัวเองชอบอะไร
ครับ
หลังจากที่พอจะรู้ว่าชอบกลุ่มไหนก่อน
อืมอืม
สามารถที่จะเข้าไปดูหุ้นว่ากลุ่มนี้กลุ่มเช่นบอกว่ากลุ่มธนาคาร
ครับ
มีอะไรบ้าง
อืม
กลุ่มเครื่องอุปโภคบริโภคมีอะไรบ้างเข้าไปดูเลยนะคะในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกัน
ครับ
ก็จะเห็นตั้งแต่ว่าบริษัทชื่อนี้ทำอะไร มีเรียกว่ามีผู้ถือหุ้นใหญ่ๆคือใครบ้าง
โอ้สามารถดูได้ข้อมูลใน set.or.th นี่เลยฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีด้วยว่าผู้จัดการชื่ออะไร
ครับ
คณะบริหารเป็นอย่างไรนะคะ
อ๋อครับ
ราคาหุ้นในรอบปีที่แล้วเป็นอย่างไร
ครับ
นะคะผลประกอบการเป็นอย่างไร
อืม
ดูได้หมดแล้วแถมยังดูได้อีกว่าเราจะมีเรื่องของการ รายงานนะคะเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
CG
ครับ
ในเรื่องของการกำกับดูแลกิจการองค์กร
ครับ
ที่เขาได้ดาวค่ะ
ครับ
กลุ่มไหนได้5ดาวกลุ่มไหนได้4ดาว
อ่า ครับ
ก็สามารถที่จะมีข้อมูลเหล่านี้ได้ด้วย
ครับ
แล้วเราต้องบอกว่าจริงๆข้อมูลเหล่านี้มีเยอะมากในเรื่องของรายงานประจำปีแต่ตลาดหลักทรัพย์ในเว็บไซต์เนี่ยเราย่อมาเป็น2หน้า
อืม ครับ ครับ
ที่เรียกว่า fact sheet ทำให้อ่านง่ายขึ้น
อืม ครับคือรายงานประจำปีมันจะเป็น
นะคะ
56-1 ที่คุยกันนะครับแต่ตลาดหลักทรัพย์คือย่อลงมา
ใช่ค่ะ ค่ะ ให้เหลือ2หน้าจะได้
เพราะ 56-1 ถ้าผมจำไม่ผิดมันเกิน 40-50 แผ่นบางบริษัทนะครับเราย่อเหลือ2หน้า
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะจะดูอย่างยาวก็ได้อันนี้
เพราะ อย่างยาว รายบุคคลอาจจะไม่อ่านนะ
อาจจะไม่อ่าน <laughs> แล้วบางทีมันอ่านเยอะจนไม่แน่ใจว่าอ่านอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราย่อให้2หน้าแล้วเราสามารถเปรียบเทียบได้ว่าเราอ่าน2หน้าของธนาคารนี้อีก2 หน้าของอีกธนาคารหนึ่งเนี่ยเขาไหนดีกว่า
ครับครับ ครับ ครับ อืม อืม
น้อยดีมากดีน้อย
ครับ
เงินปันผลเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้เราเรียกว่า fact sheet
ครับ
สามารถที่จะดูพิมพ์ออกมาได้
อืม
อ่านได้นะคะก็อันนี้ก็ดูก่อน
ครับ ความรวดเร็วของข้อมูลหรือการอัปเดตเป็นยังไงครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเคยมีความรู้สึกว่าการเสพข้อมูลเนี่ยมันรายบุคคลจะได้ข้อมูลที่ช้ากว่านะครับใน
ว่าจะ ค่ะ
website ของตลาดหลักทรัพย์ความรวดเร็วเป็นยังไงฮะ
เร็วมากเพราะตอนนี้ต้องเรียนนะคะว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยอาจจะเรียกว่าบังคับก็ได้นะคะว่าบริษัทจดทะเบียนต้องรายงานผลประกอบการทุกๆไตรมาสนะคะพอเขารายงานมานะคะเราภายใน3วันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เราขึ้น website เลยเพราะว่าเราย่อให้คือเขารายงานเป็นกระดาษบางทีหรือเป็นไฟล์แต่มันเยอะมาก
ครับ อืม ครับ ครับ
สิ่งที่เราทำก็คือว่ายิ่งถ้าเกิดเป็นบริษัทใหญ่ในเซ็ต100แล้วกันนะคะ พรุ่งนี้ได้แต่ถ้าเกิดเป็นบริษัท
ครับ
เรียกว่าเล็กหน่อยเพราะว่าเขาส่งข้อมูลเรายังไม่อิเล็กทรอนิกส์มาก
อืม ครับครับ
ก็อาจจะเรียกว่าไม่เกินสัก 3-4 วันทำการเท่านั้นเอง
อืม ซึ่งก็บอกว่าความเร็วนี้น่าจะใกล้เคียงกับนักวิเคราะห์ที่ได้รับหรือเปล่าฮะ
อ๋อเท่ากันนะคะเขาก็ได้ค่ะเท่ากันค่ะ
เท่ากันใช่ไหมฮะ ครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านเสพข้อมูลเองบางครั้งเวลานักวิเคราะห์ได้รับข้อมูลเขาจะต้องเอามีเวลาไปวิเคราะห์กว่าจะพิมพ์กว่าจะออกมาเป็นบทความ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนั้นก็
ดีไม่ดีถ้าทุนเสพข้อมูลเองได้เร็วกว่า
ถ้าเกิดเราวิเคราะห์เองเราอ่านแล้วเราแปลความเองเนี่ยนะคะเรียนว่าไม่ช้าแน่นอนแต่ถ้าเกิดต้องการที่จะบทวิเคราะห์เรียนว่านะคะอันนี้บวกบริการต่อเนื่องนะคะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ไปดูที่ website Settrade นะคะ
อ๋อคือเข้า set.or.th แต่ถ้าจะดูบทวิเคราะห์ต้องเข้า
ค่ะ
Settrade
ใช่ค่ะเพราะว่าเซตเนี่ยเราจะมีข้อมูลที่เรียกว่าเป็นความจริงที่เราได้รับจากบริษัทจดทะเบียนแต่ข้อมูลที่เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์การวิจารณ์
ครับ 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 ครับ
จะไปอยู่ที่เว็บ Settrade เราก็จะเป็นข้อมูลการวิเคราะห์ของเรียกว่าบริษัทโบรกเกอร์
อ๋อ ครับ
เขาจะเอาบทวิเคราะห์มาใส่
ครับ
แล้วเขาก็จะเอาเรียกว่า forecast การประมาณการ
อืม การคาดการณ์
การคาดการณ์ที่เป็นตัวเลขว่าผลประกอบการจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
เราก็จะเอารวมทุกค่ายนักวิเคราะห์เช่นธนาคารหนึ่งอาจจะมีนักวิเคราะห์10ราย
อืม ครับ อืม
เราก็มารวมเลยเฉลี่ยให้ดูด้วย
เป็นไปได้ไหมอนาคตจะมีนักวิเคราะห์โบรกเกอร์ต่างประเทศด้วยมีหลายคนถาม
อ๋อ ได้ค่ะอันนี้ถ้าเกิดเขาทำเนี่ยเรายินดีเพราะตอนนี้
ครับ แต่เขาจะให้เราไหม
ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องของ regional ที่มีการให้มาเหมือนกันแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยเราขอความร่วมมือ
ครับ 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 ได้แต่ต่างประเทศเขาบอกเขาอาจจะมีความรู้สึกเขาอยากเก็บให้ลูกค้าเขาหรือเปล่า
ต่างประเทศเชื่อว่ามีแต่อยู่ในอาจจะบลูมเบิร์กรอยเตอร์ที่จะต้องไปเสียเงินเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยแนะนำว่าถ้าเป็นบริษัทต่างประเทศให้ไปที่โบรกเกอร์แล้วถ้าเกิดคุณเป็นเรียกว่าลูกค้าโบรกเกอร์แล้ว
อ๋อใช่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ เขาก็ต้องมีให้คุณ
โบรกเกอร์เขาก็จะมีให้คุณ
ใช่ครับเพราะว่าทุกโบรกเกอร์ตอนนี้มีหมดแล้วครับบูมเบิร์กแล้วก็
ค่ะ
ลอยสเตอร์ก็มีหมดครับ
ค่ะหรือว่าจะเป็นค่ายอื่นๆอันนี้ก็จะมีแต่ว่าเนื่องจากของไทยเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เราคงขอความร่วมมือได้กับบริษัทจดทะเบียน
อืม ครับ
อันนี้ก็เรียนว่าถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่เรียกเป็น fact อยู่ที่ตลาดแล้วข้อมูลราคาอยู่ที่ตลาด
ครับ ครับ
แต่ถ้าข้อมูลที่ Settrade เนี่ยมีทั้งข้อมูลที่เป็น fact ด้วย
ครับ
แล้วก็ข้อมูลที่เป็นนักวิเคราะห์จาก research ต่างๆแล้วก็ข้อมูลประมาณการด้วยนะคะอันนี้ก็รวมทั้งถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของราคาต่างๆก็จะมีข้อมูลตรงนั้น
ครับ ครับครับ ครับนี่คือทางออนไลน์
ค่ะ
แล้วถ้าทางออฟไลน์ล่ะเพราะออนไลน์ตอนนี้ง่ายใครจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเข้า set.or.th ได้เข้า Settrade ได้
ค่ะ
นะครับทางออฟไลน์ซึ่งตอนนี้มีอยู่น้อยนะฮะที่ไม่เคยใช้แต่ว่าก็ยังยอมรับว่ามีโดยเฉพาะคนที่
ค่ะ
retire เกษียณอายุ
อ๋อค่ะ
นะครับเขาจะเข้าถึงข้อมูลเขาได้ยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วต้องเรียนว่ามีไม่น้อยเพราะว่าไม่เพียงแต่ตลาดหลักทรัพย์เท่านั้นนะคะที่เรียกว่าจัดการสัมมนาจริงๆแล้วที่ตึกตลาดหลักทรัพย์เราจัดสัมมนา7วัน
ครับ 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 ครับ
วันธรรมดาตอนเย็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
ก็จะมีโบรกเกอร์ไปจัด
มีโบรกเกอร์เนี่ยไปจัดเพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะ book ผ่านที่ตลาดหลักทรัพย์ได้นะคะ
ครับ
สามารถที่จะโทรเข้ามานะคะ
ครับ
ที่เรียกว่า call center ของตลาดหลักทรัพย์
ครับ
แล้วก็ขอ book ตัวเองเข้ามาฟังการสัมมนาได้
ครับ
นะคะตลอดวันไหนก็เข้ามาได้ แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ
ครับ อืม
ก็ในต่างจังหวัดก็เรียนว่าเรามีเกือบๆทุกสัปดาห์ในแต่ละจังหวัดเพราะฉะนั้นก็คงจะให้คนที่อยู่จังหวัดใด
ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถที่จะติดตามได้นะคะติดตามผ่านเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ก็ได้แล้วก็โทรเข้ามาที่จะร่วมรายการต่างๆ
อืม ครับ อืม
ต้องเรียนว่าอันนั้นเป็นเรื่องที่เราเดินสายจริงๆแล้วผู้ทำงานเนี่ยเดินสายกันเกือบทุกอาทิตย์อะค่ะ
ครับและแต่จริงๆแล้วถ้าฟังดูอย่างนี้การออนไลน์เนี่ยก็จะมีความรวดเร็วถึงข้อมูลมากกว่าและอาจจะได้ครบและเร็วกว่าหรือเปล่าฮะ
คือให้ความสะดวกมากกว่าแต่ถ้าออฟไลน์เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นการหารือเป็นการได้เอกสารไป
อืม ครับ
หรือเป็นการพูดคุยกับตัวผู้ประกอบการจริงๆกับโบรกเกอร์
อืม ครับ
หารือเพราะว่าจริงๆต้องเรียนอีกครั้งนึงนะคะเวลาท่านไปเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ที่โบรกเกอร์เองเนี่ยต้องคุยให้รู้เรื่องนะคะ
อืม
ว่าเราจะคุยกับเขาเนี่ยเราเข้าใจเขาไหมเขาเข้าใจเราไหมเราจะติดต่อกับเขาอย่างไรมีความรวดเร็วมีความน่าเชื่อถืออย่างไรด้วยค่ะ
ครับ ครับ ครับตอนนี้เรากำลังจะพูดถึงเขาเรียกว่าเรากำลังบอกท่านนักทุนเรื่องของเครื่องมือจับปลาใช่ไหมฮะเราไม่ได้บอกว่าปลาตัวไหนน่าตกปลาตัวไหนน่าไม่ตกแต่กำลังบอกว่าเครื่องมือจับปลาคืออะไรแต่กำลังจะถามท่านคุณเกศราว่าในยุคการลงทุนในยุคหน้าเนี่ยนะครับนอกจากเครื่องมือต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีสิ่งอะไรที่คุณเกศราจะแนะนำนักทุนว่าคุณจะต้องเพิ่มจุดนั้นจุดนี้จุดนั้น
ค่ะ จุดนั้นจุดนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ต้องเรียนนะคะว่าเราลงทุนแล้วเราต้องติดตาม
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของตัวเองนะคะวินัยการลงทุนนะคะเพราะว่าอย่างเช่นที่บอกตอนแรกชอบอะไร
อืม ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเราประเมินเราวิเคราะห์บวกด้วยเราใช้รีเสิร์ช
ครับ
มาดูเมื่อเราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยเราจะต้องติดตามประเมินผลว่าบางทีเราตัดสินใจตอนนั้นเนี่ย
ครับ
มีสภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงไปไหมเป็นไปอย่างที่เราคาดการณ์ไหมเพราะว่าเวลาซื้อขายทุกครั้งต้องเรียนนะคะว่าถ้าเรามีจุดการตัดสินใจบอกว่าเราซื้อตัวนี้เพราะว่า เราต้องการ1ปีต้องการผลประกอบการอะไรอย่างไรแต่ถ้าเกิดมันไม่เป็นเช่นนั้นเนี่ยนะคะต้องตัดสินใจใหม่นะคะ
อืม
เวลาทุกครั้งไม่ใช่ว่าเรา
คือต้องมีการรีวิวไม่ใช่คิดครั้งแรกแล้วจบเลย
ใช่ค่ะมีต้องการรีวิวเพราะว่าสถานการณ์เปลี่ยนหรือเราอาจจะคาดการผิด
ครับ
เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงการตัดสินใจได้
อืม
งั้นทุกครั้งเราต้องบอกตัวเองเสมอตั้งต้นว่าถ้าตรงนี้ผิดจากที่เราคิดไว้ ขาดทุนเท่าไหร่เราไม่ยอมละ
ครับ
เราเรียกว่า cut loss ภาษานี้เขาเรียกว่า
อืม
cut loss
ครับ
แค่ไหนเราต้อง cut loss
อืม
เพราะไม่ฉะนั้นถ้าเราไม่มีวินัยในการลงทุนเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้ไม่บอกใคร
ครับ อ่า
จากเดิมที่ซื้อเพราะว่าต้องการกำไร
ครับ
ก็เป็นต้องการเพื่อ dividend
ครับ
หลังจากนั้นก็เก็บไปเรื่อยๆมันไม่น่าจะดีสำหรับตัวพอร์ตการลงทุนค่ะ
ครับ ครับ ครับครับในช่วงก่อนหน้านี้มีการเปิดห้องสมุดอาจารย์มารวยในหลายยุคหลายสมัยนะครับตอนนี้นโยบายของห้องสมุดอาจารย์มารวยยังเหมือนเดิมไหมฮะยังยืมหนังสือได้หรือทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหมฮะ
เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าห้องสมุดอาจารย์มารวยคือเปิด7วัน
ครับ ใช่
เปิดตั้งแต่เช้า
และหนังสือแพงๆมีให้ยืมด้วย
ใช่ค่ะแล้วเปิดตั้งแต่เช้าจดดึกนะคะ
นะครับ ครับ
แล้วก็พยายามที่จะเรียกว่าใส่ความคิดนี้เนี่ยไปกับมหาวิทยาลัยอย่างอื่น
อืม ครับ
เราก็ได้รับผลตอบแทนที่ผลตอบรับที่ดีนะคะ
ครับ
หลายๆมหาวิทยาลัยเริ่มเปิดดึกๆนะคะแล้วก็ให้เรียกว่า
อ๋อ มีร้านกาแฟในห้องสมุด
มีร้านกาแฟนะคะเพื่อที่จะทำให้เหมือนกับเราอยากได้ลูกค้าเราก็ต้องเปิดให้ตาม ความชอบของตัวผู้เข้ามาดูหนังสือค่ะ
ครับหนังสือยังซื้อแต่ละเดือนเยอะเหมือนเดิมไหมฮะ
เยอะค่ะแล้วก็มีทั้งหนังสือเรียกว่าภาคการลงทุนและภาคบันเทิง
ครับ ครับทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดอย่างเช่นที่บอกว่าอยากได้ข้อมูล
ครับ
ลึกๆบางทีไป หาที่บ้านอาจจะเน็ตไม่เร็วไม่แรงเนี่ยนะคะ
ครับครับ
ก็สามารถมาใช้ที่ห้องสมุดมารวยที่ตลาดหลักทรัพย์ได้
ครับ ครับครับครับท่านผู้ชมครับก็ชัดเจนนะครับวันนี้เราไม่ได้คุยว่าเราจะล้วงหุ้นเด็ดยังไงนะครับแต่เรากำลังจะบอกว่าเครื่องมือในการลงทุนการจับปลาครั้งนี้เราจะดูเครื่องมือจากจุดไหนนะครับและคนที่มาพูดเองก็คือคุณเกศรา
ค่ะ
มัญชุศรีนะครับกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์คนใหม่ครับวันนี้ขอบคุณมากครับคุณเกศราครับ
ขอบคุณค่ะ
และช่วงหน้าครับเราไปดูกันครับว่าตลาดหุ้นนะครับวันนี้เราคงไม่ได้บอกว่าตัวนั้นตัวนี้น่าลงทุนหรือเปล่าแต่ช่วงหน้าเราไปดูว่าทิศทางตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรอีกสักครู่ครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับของรายการครับเราคงเห็นวิสัยทัศน์ของกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์คนใหม่แล้วนะครับคุณเกศรา มัญชุศรีครับและสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าในยุคใหม่ของตลาดหลักทรัพย์เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วนะครับและแน่นอนครับเราจะเห็นการเข้ามาของต่างชาติเพราะฉะนั้นนักทุนที่ลงทุนอยู่โดยเฉพาะนักทุนรายบุคคลเนี่ยนะครับจะต้องมีการทำการบ้านให้มันเข้มข้นกว่าเดิมครับคือก่อนหน้านี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเรามีการพัฒนาตัวเองเรามีการลงทุนระยะกลางถึงยาวมากขึ้นเรามีการใช้การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานมามากขึ้นนะครับแต่สิ่งที่เราจะต้องมาดูมากกว่านี้ก็คือว่าหลังจากนี้เราจะเป็นอย่างไรจุดนี้แหละครับจะเป็นจุดที่ท่านจะต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่าลืมนะครับ ก่อนหน้านี้เราเห็นบทเรียนที่ชัดเจนแล้วว่าถ้าท่านเป็นนักทุนรายบุคคลท่านลงทุนถูกจังหวะท่านก็สามารถชนะนักทุนต่างประเทศได้ปี2ปีนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนครับนั่นก็คือภาพรวมที่เกิดขึ้น ถ้ามาพูดถึงแนวโน้มคือการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยนะครับสิ่งที่เราเห็นก็ต้องบอกว่า2สัปดาห์นี้ดีมากๆครับทิศทางการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวขึ้นมาโดยตลอดนะครับสิ่งที่เราเห็นและเหตุผลก็คือว่าในช่วงครึ่งหลัง คือวันนี้วันแรกนะครับครึ่งหลังของปีเราจะเห็นปัจจัยที่จะต้องมีการตีโจทย์ให้แตกในช่วง1สัปดาห์แรกก็คือว่า นักทุนต่างประเทศจะหันกลับมาซื้อหรือไม่เพราะฟันธงได้เลยนะครับว่านักทุนสถาบันในประเทศการซื้ออาจจะน้อยลงครับเพราะการซื้อเพื่อการทำปิดหรือที่เราเรียกว่า window dressing มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวเนื่องจากไม่มีความจำเป็นแล้วแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือหุ้นในหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่กลุ่มพลังงานนักทุนต่างประเทศเริ่มกลับเข้ามาซื้อครับเพราะก่อนหน้านี้ขายไปแล้วราคาหุ้นไม่ลงเราคุยกันง่ายๆก็คืออาจจะตกรถก็ได้นะครับ โจทย์ตรงนี้แหละครับจะเป็นโจทย์ที่เชื่อเหลือเกินว่า SET Index น่าจะนำพาไปเป้าหมายที่จุดที่ 1,500 จุด คำถามที่จะต้องคุยกันต่อ 1,500 จุดแล้วไปไหนนะครับเพราะว่าไป 1,500 จุดเนี่ยเป็นจุดที่มีการคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่ 1,500 จุดแล้วไปไหนต้องฟันธงนะครับว่าโอกาสที่จะวิ่งเกิน 1,500 จุดแรงๆยากครับ ไป 1,520 ได้ไหมได้ครับไป 1,500 ได้ไหมได้ครับแต่จะวิ่งจากนี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่และวิ่งอีก 100-200 จุดไม่ง่ายครับเพราะ PE ตลาดตอนนี้ถือว่าสูงแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าในมุมกลับในระยะสั้น ก็ต้องมองว่าโอกาสที่จะลงในทันทีทันใดก็ไม่เห็นเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไปดูมุมทางการวิเคราะห์ทางเทคนิคบ้างครับว่าเป็นอย่างไรจากภาพนะครับสิ่งที่เราเห็นคือภาพระยะกลางของ SET Index เริ่มขึ้นมาชนจุดสูงสุดแล้วนะครับจุดสูงสุดแรกอยู่ที่ประมาณ 1491 จุดสูงสุดที่2อยู่ประมาณ 1519 เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราเห็น 1,500 จุดหรือแกลบที่เหลือประมาณสัก 20-30 จุดเนี่ยนะครับเริ่มมีไม่มากสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าพอร์ตของนักทุนระยะกลางเริ่มจะต้องมีการปรับตัวแล้วครับเพราะว่าการปรับตัวที่เกิดขึ้นพูดง่ายๆก็คือว่าเกิน 1,500 จุดการทยอยขายเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ ส่วนนักทุนระยะสั้นครับไปดูอีกภาพหนึ่ง ภาพที่เราเห็นในการเคลื่อนไหวระยะสั้นยังไม่มีสัญญาณขายเลยนะครับ เคยเกิดเหตุการณ์การส่งสัญญาณซื้อแถวๆ 1,420 ครั้งหนึ่งและ 2-3 วันที่ผ่านมาก็เกิดอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวเลขที่จะมีการทดสอบแถวๆ 1,500 หรือผ่าน 1,500 ไปเล็กน้อยเนี่ยย่อมจะเกิดขึ้นได้ครับ ระยะสั้นยังไม่มีสัญญาณขายสำหรับตลาดหุ้นไทยเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ผมกำลังจะเล่าให้ฟังว่าพอร์ตระยะกลางถึงยาวนะครับการวิ่งเกิน 1,500 จุดจะเป็นจุดในการที่เริ่มทยอยขายโดยเฉพาะตัวกำไรแต่พอร์ตในการลงทุนระยะสั้นยังใช้จังหวะนี้ในการเก็งกำไรได้อยู่นะครับแต่เมื่อไหร่ที่มีการเกิน 1,500 จุดต้องระมัดระวังในการลงทุนครับนั่นก็คือภาพรวมของตลาดหุ้นในระยะสั้นครับ สุดท้ายครับฝากท่านผู้ชมนิดนึงสำหรับท่านที่ลงทุนอยู่และตอนนี้งงๆนะครับว่าทิศทางตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรเสาร์นี้นะครับเสาร์ที่จะถึงผมจะจัดสัมมนาครับที่สมาคมศิษย์เก่าธรรมศาสตร์นะครับซอยงามดูพีนะครับท่านที่สนใจนะครับเราจะคุยกันตอน 9:30 น.เสาร์นี้สนใจโทรไปถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ 0817838888 นะครับหรือเข้าไปดูจาก website ekinvestment.com ก็ได้ครับเอาละครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ในพุธหน้านะครับบ่าย 3 โมงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ